จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ จะส่งลูกค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อย่างชุดนี้นะคะ ราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ได้ครบชุดแบบนี้พร้อมนำไปประกอบเลยนะคะ อย่างชุดนี้นะคะ ลูกค้านำไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะคะ จัดไปเป็นยางดอกก้างปลานะคะ เบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ ยางใหม่มือหนึ่งนะคะ เป็นยางเรเดียนนะคะ จัดไปพร้อมกับกระทะเหล็กขอบ สิบสี่ หน้ากว้าง ห้า นิ้วค่ะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อย นะคะ ซึ่งสามารถใช้กับเพลาท้าย เอส สองร้อย ที่ทางร้านจัดไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ รูแกนสเตอร์ขนาด สิบเจ็ด มิลลิเมตรที่สามารถใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนั้นนะคะจะเป็นสโลหน้าเพลานะคะ เวลาติดตั้งเราก็จะไปติดตั้งแบบนี้นะคะ ต่อกันไปแบบนี้เลยนะคะ เอาตัวนี้ประกบเข้าข้างเครื่องยนต์แล้วต่อด้วยตัวสโลสโลหน้าเพลานะคะ ส่วนควบนะคะก็จะเป็นตัวยอย ยี่สิบ มิล แล้วก็บูทขนาด ยี่สิบ มิล หนึ่งตัวนะคะ ต่อไปด้านหลังจากตัวสโลหน้าเพลานะคะ เพื่อต่อไปหาตัวเพลากลางของ ลูกเฟืองท้ายนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ สาม ชั้นนะคะ จัดไปครบชุดนะคะ แหนบตุ๊กตาด้านหลังตรงเตงน้องเต้าแหนบตุ๊กตาด้านหน้า แป้นรัดแหนบสาแหลกแล้วก็ลูกยางหูแหนบนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คใหม่มือหนึ่งนะคะ ยี่ห้อ KYB ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ เอส สองร้อย แบบคอยสปริงนะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้ค่ะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านขันยึดน็อตติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะส่งนะคะ ทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อน ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับเพลาท้ายไดฮัทสุ เอส สองร้อย นะคะ ระยะห่างรูน็อตกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตจะเป็นแบบ สี่ รู หนึ่งร้อย นะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ที่เพลานะคะก็จะมีแป๊บเบรกนะคะ ที่เป็นแป๊บเหล็กแบบนี้นะคะ ติดมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะเพลาเส้นนี้นะคะมีสายเบรกมือติดมาด้วยนะคะ ทางร้านมัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่ต้องการเดินสายเบรกมือนะคะ ก็มัดยึดติดเอาไว้แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าในอนาคตต้องการเดินสายเบรกมือนะคะ เพิ่มเติมก็คือตัวคันโยกดึงเบรกมือนะคะ เราก็นำสายตัวนี้นะคะ ดึงออกมาใช้ได้เลยนะคะ ให้ดูสภาพของเพลาทั้งหมดนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ งบไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ได้ครบทุกชิ้นพร้อมนำไปประกอบได้เลยนะคะ สินค้าสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ